เคยไหมคะ ร่างกายดูปกติดีทุกอย่าง แต่กลับรู้สึกเหนื่อย เบื่อ ไม่อยากทำอะไรเลย หรือแม้จะกินดี นอนพอ ออกกำลังกายครบ แต่ก็ยังรู้สึกเหมือนขาดอะไรบางอย่างในใจ นั่นแหละค่ะ คือสัญญาณของสุขภาพใจที่หลายคนมองข้าม เพราะเราถูกสอนให้ดูแลร่างกาย แต่ไม่ค่อยมีใครบอกเราว่า ใจก็ต้องการการดูแลเหมือนกัน EP 5 นี้ Healthy Everyday จะชวนทุกคนกลับมาใส่ใจหัวใจตัวเอง ไม่ต้องไปธรรมชาติบำบัด ไม่ต้องจองรีทรีต แค่เริ่มจากสิ่งเล็กๆ ที่เราทำได้ทุกวัน มาค่ะ มาดูแลหัวใจให้สดใสไปพร้อมกัน
สุขภาพใจไม่ใช่แค่ไม่มีความเครียด หรือไม่เป็นโรคซึมเศร้าเท่านั้น แต่คือการที่คุณรับมือกับเรื่องยากๆได้ รู้สึกดีกับตัวเอง มีพลังอยากใช้ชีวิต พร้อมจะให้และรับความรัก ถ้าใจเราดี ร่างกายก็จะตอบสนองในทางบวก เช่น ระบบภูมิคุ้มกันทำงานดีขึ้น ความดันเลือดและอัตราการเต้นหัวใจสมดุล พฤติกรรมการกินการนอนดีขึ้นตาม แต่ถ้าใจอ่อนแอ ต่อให้คุณออกกำลัง กินคลีน นอนเต็ม สุขภาพโดยรวมก็จะไม่สมดุล เพราะใจเป็นศูนย์กลางของทุกอย่างค่ะ
ไม่ต้องเข้าคอร์สแพงๆ หรือไปบำบัดในต่างประเทศ การดูแลใจเริ่มได้จากสิ่งเล็กๆ ที่อยู่รอบตัวคุณ 1. ตื่นมาแล้วพูดกับตัวเองดีๆ เริ่มวันด้วยคำว่า วันนี้เราจะเบาๆ กับตัวเองนะ แค่นี้ใจก็อ่อนโยนขึ้น 2. จดหนึ่งสิ่งที่รู้สึกขอบคุณ ขอบคุณคน ขอบคุณตัวเอง ขอบคุณแม้แต่กาแฟอร่อยๆ สักแก้ว การรู้สึกขอบคุณ ช่วยให้หัวใจอบอุ่นขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ 3. เลิกเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น จำไว้ว่าโซเชียลคือไฮไลท์ ไม่ใช่ชีวิตจริง ชีวิตเราไม่ต้องเหมือนใคร แค่เหมาะกับเราก็พอแล้ว 4. ขยับร่างกายเพื่อปรับอารมณ์ การเดินช้าๆ ฟังเพลงที่ชอบ การเต้น 5 นาทีในห้อง ช่วยให้สารเคมีในสมองปรับสมดุล 5. หยุดโทษตัวเองเรื่องที่ผ่านมาแล้ว ให้อภัยตัวเองเท่ากับปลดล็อกสุขภาพใจ เพราะไม่มีใคร perfect แม้แต่คนที่คุณคิดว่าเขา perfect ที่สุดก็ตาม
หลายคนคิดว่าต้องคิดบวกตลอดเวลาถึงจะเรียกว่าใจแข็งแรง แต่ความจริงคือ ใจที่แข็งแรงคือใจที่กล้ารู้เท่าทันอารมณ์ตัวเอง ถ้าคุณเคยรู้สึกเศร้า เหนื่อย ท้อ หรือร้องไห้ นั่นไม่ได้แปลว่าคุณอ่อนแอ แต่นั่นแปลว่าคุณยังเป็นมนุษย์อยู่ สิ่งสำคัญคือ เมื่อรู้สึกไม่ดี เราเปิดพื้นที่ให้ตัวเองพัก พูดกับตัวเองดีๆ ไม่ดันทุรัง ไม่กดทับ ไม่รีบผลักความรู้สึกทิ้ง เพราะสุขภาพใจที่ยั่งยืน ไม่ใช่การปิดบังความเศร้า แต่คือการอยู่กับมันอย่างเข้าใจ และค่อยๆก้าวผ่านด้วยความอ่อนโยนค่ะ
สรุป EP 5 ของเราในวันนี้นะคะ สุขภาพใจสำคัญพอๆกับสุขภาพกาย วิธีดูแลใจเริ่มได้ง่ายๆ เช่น เขียน gratitude เต้นเบาๆ ให้อภัยตัวเอง ใจที่แข็งแรงเท่ากับใจที่อ่อนโยนกับตัวเองได้ สุขภาพดีไม่ได้แปลว่าคุณต้องยิ้มตลอดเวลา แต่คือคุณรู้ว่าตัวเองรู้สึกยังไง และกล้าที่จะดูแลมันให้ดี วันนี้คุณได้พูดดีกับตัวเองบ้างหรือยัง ถ้ายังลองเขียนคอมเมนต์เลยว่า สิ่งหนึ่งที่ฉันขอบคุณตัวเองในวันนี้คือ แล้วเจอกันใน EP 6 Detox ชีวิต คือเคลียร์บ้าน เคลียร์ใจ เคลียร์พลังแย่ๆออกไป เพราะการมีสุขภาพดีไม่ได้อยู่แค่ในร่างกาย แต่อยู่ในพลังรอบตัวเราด้วย ฝากกดติดตามแล้วรักตัวเองในแบบที่คุณเป็นนะคะ